ก็จะพาทุกคนไปกินร้านบิงซูที่มีหนึ่งใบแดงก็ทานได้ ว่าร้านก็เพิ่งเปิดใหม่ครับ มีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง บอกเลยว่าคุ้มแถมยังอร่อยด้วย ร้านก็อยู่เส้นช่องเขาว่าชื่อว่า The Snowmi เป็นบิงซูสไตล์เกาหลีแท้ๆแบบดั้งเดิม บิงซูของเขาจะมีให้เลือกหลายรูปแบบครับ เริ่มต้นแค่ 99 บาท แต่แน่นอนครับว่าไม่ได้มีแค่บิงซูนะครับ ของกินเล่นอย่างอื่นนี่คือเพียบเลย เริ่มมาที่ตัวที่ผมชอบที่สุดก่อนเลยครับ ตัวนี้จะเป็นบิงซูอินจอนมี เอกลักษณ์ของตัวนี้ครับ คือกลิ่นหอมของผงถั่วที่เขาโรยมาให้ ก็ท็อปปิ้งด้วยขนมอินจอนมีไว้ด้านบน เป็นขนมพื้นเมืองของเกาหลีครับ พอแป้งก็จะมีความนุ่มหนึบหนับในตัว กินคู่กับผงถั่วถ้วยนี้ให้เป็น the best เลยครับ ต่อด้วย Choco Overload ครับ เมนูนี้ราคาแค่ 99 นี่เป็นตัวหนึ่งแถมหนึ่งในโปรเปิดร้าน มีตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ต่อด้วยซิกเนเจอร์ของร้านครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวมัทฉะ ถ้วยนี้จะเสิร์ฟมาพร้อมอุ่นต๊อกถั่วแดง ก็ไอศกรีมนะครับ โปะมาด้านบน อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าพูดถึงเมนูผลไม้ต้องเป็นแมงโก้สตรอเบอรี่ถ้วยนี้ครับ เป็นเมนูครับที่ตัดความหวานความเปรี้ยวในถ้วยเดียว ถ้วยนี้จะเน้นไปทางสดชื่นครับ ตอนนี้ครับที่ร้านยังมีโทสต์มีของกินเล่นอีกเพียบ เมนูแต่ละอย่างของเขานี่จะมีลูกเล่นเฉพาะตัวครับ คือน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นเมนูคอนดอกหรือว่าเมนูต๊อกต่างๆ อันนี้ก็มีให้เราสั่งเหมือนกัน กูดน้ำก็ไม่ต้องห่วงครับ มีทั้งน้ำที่เป็นเมนูนม แล้วก็เป็นเมนูโซดา ก็ยังมีชาเกาหลีให้เติมความสดชื่นแบบฟรีๆอีกด้วย ก็ย้ำอีกรอบว่าโปรหนึ่งแถมหนึ่งถึงวันที่ 28 นี้เท่านั้น